สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอยู่กับช่อง Natthakit Biker ที เอช กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ขอสวัสดีปีใหม่พ่อแม่พี่น้องชาวช่อง Natthakit Biker ที เอช กันอีกครั้งนะครับผม เพราะว่าวันนี้ก็คือวันที่หนึ่งมกรานะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะครับผม ก็เช้านี้ครับเดี๋ยวผมกำลังขับรถไปรับแฟนของผมนะครับ มาทำบุญใส่บาตรพระกันนะครับ เก้าองค์นะครับผม ก็กำลังเดินทางไปรับแฟนนะครับ แถวแถวจรัญสนิทวงศ์นะครับ ตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่ครับ ช่วงประมาณหกโมงนิดๆครับผม ท้องถนนก็ค่อนข้างที่จะโล่งอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะฮะ ตอนนี้ <laughs> โล่งมาก เราไม่ค่อยได้เห็นภาพถนนโล่งๆแบบนี้สักเท่าไหร่นะครับ ในกรุงเทพมหานครโซนถนนราชพฤกษ์นะฮะ เพราะว่าถนนราชพฤกษ์เส้นนี้ครับ ถ้ายิ่งเป็นช่วงเปิดเทอมหรือว่าเป็นวันปกติ เรียกว่าติดหนักมาก <laughs> นะครับผม แต่วันนี้ก็ค่อนข้างโล่งเลยนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่เนาะ ตอนนี้ก็กำลังขับไปรับคุณแฟนกันนะครับ วันนี้ครับก็ตั้งใจกับแฟนไว้ว่าเออเดี๋ยวเราจะใส่บาตรกันนะครับ สักเก้าสักเก้าองค์นะครับผม แล้วก็คุณแฟนเขาทำเป็นน้ำนะครับ ก็คือกาแฟ คือทางแฟนผมเขาตอนนี้เขากำลังอินกับการทำกาแฟมากๆ <laughs> จนถึงขั้นแบบว่าเดี๋ยวจะเปิดร้านกาแฟกันแล้วด้วยนะครับ ก็เลยอ่ะทำกาแฟเองเพื่อเอาไปใส่บาตรเลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวต้องเห็นเขาบอกว่าเขาจะไปแวะตลาดก่อนด้วย ไปซื้อของเพิ่มนะครับ ก็เลยอ่ะโอเครีบไปก่อน เดี๋ยวตลาดจะวายนะครับผม ก็คิดว่าจะมาใส่บาตรกันที่ตลาดสวนผักนะครับ ตลาดเช้าสวนผักนะครับ ตรงปากซอยบ้านผมนั่นแหละนะฮะ เพราะว่าตรงนั้นจะมีพระอ่ายืนอยู่หลายหลายหลายรูปหลายองค์ต้องเรียกว่าหลายองค์สิเนาะนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าไม่ครบเก้าองค์ก็เดี๋ยวขับมอเตอร์ไซค์ขับ Exciter เนี่ยครับ ตามท้องถนนเลยฮะ เจอหลวงพี่องค์ไหนก็ใส่เลยนะครับอ่ะตอนนี้ก็กำลังขับรถไปครับเร่งเลยครับตอนนี้ <laughs> นี่ครับบอกเลยว่า Exciter เป็นรถที่ดีครับ ขับพริ้วมากนะครับผม ขับนิ่งมาก ถ้าทุกคนเห็นเนี่ยบอกเลยว่าขับดีมากๆนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะลองดูด้วยว่านะครับ ก็คือแฟนผมเนี่ยกับผมเนี่ยยังไม่ได้เคยซ้อนเจ้า Exciter ไปแบบไปไกลๆเลย มีก็มีแค่ซ้อนแค่ตอนสอนหัดเขาขับรถมีคลัตช์นะครับ ที่คลิปที่แล้วก่อนหน้านี้นะฮะแค่นั้นเอง ตอนนี้ก็เลยจะลองให้คุณแฟนเขาซ้อนดูนะครับว่า Exciter เนี่ย พอซ้อนสองคนนะครับ คนขับน้ำหนักประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกิโลใช่ไหมครับ ประมาณนั้น แฟนผมก็ประมาณหกสิบ หกสิบกว่าๆรวมแล้วก็ประมาณสองร้อยนิดๆ สองร้อยยี่สิบ สองร้อยสามสิบโลประมาณนี้ครับ จะลองดูว่าโช้คเดิมมันไหวไหม ถ้าโช้คเดิมมันไม่ไหวก็ อาจจะสั่งโช้คใหม่มาใส่นะครับ เพื่อที่จะให้มันรับน้ำหนักได้ดีขึ้น ปรับค่าความแข็งอะไรอย่างนี้ให้มันดีขึ้นไม่งั้นมันจะย้วยนะครับ เพราะว่าตอนเนี้ยโช้คหน้าเราแก้ปัญหาไปเรียบร้อยครับ ลงหลุมลงบ่อเนี่ยไม่ไม่มียันไม่มีอะไรแล้วนะครับ คือสบายมากแหละ แต่ก็ตอนนี้จะไปอยู่ที่ปัญหาที่โช้คหลัง เพราะว่าเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะค่อนข้างจะย้วยๆหน่อยนะครับ ก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวลองดูแล้วกัน ลองให้แฟนเขาซ้อนเลยแล้วกันนะครับ ว่าจะรอดไหมนะครับ อ่ะ ไปเดี๋ยวไปใกล้ถึงแล้ว นี่อยู่แถวแถวไหนวะ พาต้า แถวพาต้า เอ้ยไม่ใช่พาต้าสิ เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับ อ่ะ กลับรถก่อน รถ รถมา รถมา รถมาอีก อีกทีหนึ่ง เอ้า ไป รถคันนี้ไป นี่ครับ เห็นเขาบอกว่าเขามายืนรอแล้วอยู่ตรงปากซอย สี่สิบ ครับ เท่าไหร่เนี่ย ทับหนึ่ง อ่า ข้างหน้านี่ไง คุณแฟนอยู่ซ้ายมือนี่ รออยู่นี่ โอเค เดี๋ยวรับคุณแฟนก่อนนะครับ
อืมสวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่
รถติดไหม
หือ
รถติดไหม
รถติดไหมไม่ติดเลยวันนี้รถโล่งๆจ้ะ อืม
จะแวะตลาดซื้อของเพิ่มนิดนึง
ได้ รอนานไหมขอโทษนะ
ไม่เป็นไรแป๊บเดียว
อ๋อ กินยังโอเคครับ
อ่ะ พอคุณแฟนเขาซ้อนรถมาแล้วนะครับ แล้วเราก็ขับดูสรุปครับว่าไม่น่ารอดครับ โช้คเดิมไม่น่ารอดจริงๆครับ รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะย้วยแล้วก็ยันนะครับ คือลงสุดเลยครับ เวลาเราตกหลุมหรือว่าเป็นถนนเป็นขั้นนะครับ เป็นขั้นแบบขั้นขั้นระหว่างถนนอะไรเงี้ย มันจะรู้สึกว่ากึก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 นะครับ โช้คหน้าไม่กึกนะครับ ไปกึกโช้คหลังนะครับ เพราะว่ารับน้ำหนักผมกับแฟนไม่ไหวนะครับผมทำใจไว้แล้วแหละ เพราะว่าตอนเราขับ อาร์ สาม ก็เปลี่ยนโช้คเหมือนกันนะครับ คัน คันเก่าเนาะ คันที่เป็นโฉมแรก คันนั้นก็สั่งโช้คของ Yss มาใส่นะครับ ก็หายเหมือนกัน อันนั้นคือทำปั๊บก็หายเลยนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูก่อนว่าเราจะสั่งโช้คตัวไหนดีนะครับ ว่าจะสั่ง อาร์ ซี บี ไหม หรือว่าจะใช้ Yss เหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะครับ ว่าจะใช้ตัวไหน แต่ว่าบอกเลยว่าโช้คเดิมไม่ไหวนะครับ สำหรับน้ำหนักผมกับแฟนรวมกันนะ แต่ถ้าคนปกติทั่วไปผมว่าโอเค พอแล้วนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะเพิ่มสมรรถนะของตัวรถก็ซื้อมาเปลี่ยนกันได้นะครับ แต่ถ้าของผมเนี่ย ไม่ได้ <laughs> อะไรนะนะ จุดมุ่งหมายหลักเนี่ย ไม่ได้ซื้อมาเพิ่มสมรรถนะครับ ซื้อมาให้มันรับน้ำหนักได้มากขึ้น นะครับ ได้ยินว่าทาง Yss เนี่ยเขาสามารถสั่งสปริงได้ แต่ก็ไม่ไม่รู้ว่าเหมือนกันว่า ทำให้ผมได้ไหมก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวต้องลองโทรไปสอบถามทางโรงงานก่อนว่า สามารถทำสปริงได้ไหม เพราะว่ามันเป็นโช้คเดี่ยว mono โช้คใช่ไหมครับ มันไม่ใช่แบบว่าเหมือน Aerox nmax นี่มันเป็นโช้คคู่อะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าทาง Yss เขาทำได้ไหมนะครับ ถ้าเขาบอกทำไม่ได้ก็ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ใช่ว่าจะไม่ซื้อเขานะ ก็อาจจะซื้อตัวเขาที่เป็นตัวปกติ โช้คปกติแล้วก็ปรับ ค่า preload ให้มันเยอะๆเอา หรือว่าอาจจะไปเล่น อาร์ ซี บี อะไรพวกนี้นะครับ ก็เดี๋ยวดูกันอีกทีนะครับ เอามา ตอบปัญหาเพื่อนๆด้วย เพราะว่าเพื่อนๆก็หลายคนก็สงสัยทักเข้ามา inbox เหมือนกันว่า พี่โช้คหลังพี่หนักเนี่ยโช้คหลังไหวไหมนะครับ ถ้าขับคนเดียวผมพูดก่อนถ้าขับคนเดียวไหวนะครับ ยังเอาอยู่สำหรับคนน้ำหนักหนึ่งร้อยหกสิบนะครับ ดังนั้นสำหรับคนที่ซื้อไป น้ำหนักปกติสักสักแปดสิบเก้าสิบกิโลแล้วก็แฟนสักห้าสิบหกสิบโลเนี่ย ก็ยังไหวนะสำหรับโช้คเดิมไม่ต้องซื้อโช้คเปลี่ยนเพราะว่าผมน้ำหนักประมาณหนึ่งร้อยหกสิบโลใช่ไหมครับก็เหมือนซ้อนสองตลอดเวลาก็ยังไหวอยู่ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ผมแล้วก็มีแฟนซ้อนด้วยเนี่ยมันก็สองร้อยกว่าโลแล้วมันก็เลย น่าจะไม่ไหวสำหรับโช้คเดิมนะครับก็ก็ควรที่จะ ซื้อโช้คใหม่มาใส่แล้วก็ปรับ preload เข้าไปนะครับให้มันรับน้ำหนักได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ เพื่อสมรรถนะแล้วก็ การควบคุมรถที่ดีเพราะว่าถ้าโช้คเรา รับน้ำหนักไม่ได้หรืออะไรไม่ได้เนี่ยมันจะทำให้เราการควบคุมของการควบคุมตัวรถ จะลำบากแล้วก็อันตรายเวลาที่เราใช้ความเร็วสูงๆมันจะ ควบคุมรถได้ไม่ดีพอดังนั้นจะทำให้เกิดอันตรายได้นะครับ แนะนำครับถ้าใครน้ำหนักเยอะนะครับเกินหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลแล้วกันแล้วก็แฝงอีกสักหกสิบโลสักหนึ่งร้อยแปดสิบโลหรือว่าสัก สองร้อยโลขึ้นไปเปลี่ยนโช้คดีกว่านะครับเพื่อที่จะ มีความปลอดภัยมากขึ้นในการขับขี่นะครับผม แต่บอกก่อนว่าไม่ใช่ว่าโช้คเดิมไม่ดีนะครับถ้าคนน้ำหนักปกติมันก็คงไม่มีปัญหาหรอกครับแต่ผมน้ำหนักเยอะเกินไปนั่นเอง <laughs> โอเคถึงตลาดแล้วครับเดี๋ยวเราไปซื้อของกันก่อน
น่าจะได้ โอเค อ่า นี่ร้านนิมนต์ตรงนี้พอดี อ่ะไปลงก่อนเลยจ้ะ นิมนต์ครับหลวงพี่
นิมนต์ค่ะ
อ่ะไปไป
ไปกัน
อืม อืม
ลองข้างหลังนะ
อ่ะ
เอ่อพิวาทนาสีเลสเดจังโอตาปาจายิโนจาตาโลธัมมาวาตังเตอายุวันโนโตขัง ภาลัง สวัสดีปีใหม่นะโยมก็
ครับ
ขอให้โยม นี่นะโยมก็ มีความอดทนต่อปัญหา แล้วก็สุขกายสบายใจนะโยมนะสาธุจ้ะ
อ่าสงสัยครับ
ดีดีครับโยม
ไป เดี๋ยวจอดตรงนี้นะจอดตรง โล่งๆจ้า มีชุดเดียว นิมนต์ครับ มีชุดเดียว
อาภิวาทนสีลิสเนจังมุทาปจายโน จัตตารโอธรรมาวานันติอายุวโนสุขังพะลัง สาธุสาธุ
เอ๊ะเป็นไงครับเก้าองค์แล้ว
เก้าครบเก้าองค์แล้ว
จ้า
อ่ะก็เรียบร้อยครับสำหรับวันนี้ครับ ก็ขอฝากช่อง Natthakit Biker ที เอช ไว้ด้วยนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีปีใหม่ครับทุกคน
อ่า จ้าพี่